Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง greeting part three ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในหัวข้อของการกล่าวลาค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ตรงตามตัวชี้วัดต หนึ่งจุดสอง ป หกทับหนึ่ง พูดเขียนโต้ตอบในการสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะ การทักทายเน้นย้ำอีกครั้งก็คือ greeting นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า greeting นั่นเองนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อของการกล่าวลานะคะ การกล่าวลาก็คือการที่เราพูดว่า goodbye bye นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูประโยคที่เราใช้ในการกล่าวลากันนะคะ See you again พบกันใหม่ มักใช้ลาแบบเป็นทางการ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้กับคนที่อาวุโสกว่าเรานะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนใช้ประโยคนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการใช้ลาแบบเป็นทางการนะคะ See you soon เดี๋ยวพบกันนะ อันนี้เป็นการใช้ลาแบบไม่เป็นทางการนะคะ เราอาจจะใช้กับเพื่อนของเราหรือว่าคนที่เราสนิทด้วย See you later เดี๋ยวเจอกันนะ ใช้ลาแบบไม่เป็นทางการ See you then เดี๋ยวเจอกัน อันนี้เราใช้ลาเมื่อมีการนัดหมายนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสำนวนที่ใช้ในการกล่าวลากันนะคะ ประกอบไปด้วย Have a nice day โชคดีนะ วันนี้ขอให้มีความสุข Have a nice trip ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อันนี้เป็นสำนวนที่เราใช้ในการอวยพรเวลาที่เพื่อนของเราหรือว่าคนที่เรารักคนที่เราสนิทเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ Take care of yourself ดูแลตัวเองด้วยนะ ประโยคนี้เราใช้สำหรับการพูดแสดงความห่วงใยต่อคนที่เราเป็นห่วงนะคะอ่า I have got to go ฉันเห็นจะต้องไปแล้ว อันนี้เป็นการกล่าวลานะคะ I must be on my way ฉันต้องไปแล้ว I will have to say goodbye ฉันต้องกล่าวลาเสียแล้ว It's time to go ถึงเวลาจะต้องไปแล้ว I will be seeing you หวังว่าจะได้พบกับคุณอีก See you later พบกันใหม่ See you again เจอกันใหม่ Goodbye บ๊ายบาย ลาก่อน ถ้า goodbye เราก็จะใช้แบบสุภาพเป็นทางการ ถ้า bye bye ก็แบบไม่เป็นทางการใช้กับคนที่สนิทนะคะ So long จนกว่าจะพบกันอีก ทีนี้เรามาดูสำนวนการกล่าวลาแบบระบุเวลากันนะคะ ตัวอย่างค่ะ See you tomorrow แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ See you on Sunday แล้วพบกันวันจันทร์ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะนัดใครเจอกันวันไหน นักเรียนก็ใช้คำว่า see you on แล้วก็ตามด้วยวันที่นักเรียนนัดนะคะ See you again next week แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า See you again next time เจอกันคราวหน้า อ่ะทีนี้เรามาดูบทสนทนาการกล่าวลานะคะ ตัวอย่างนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างนิดากับวิภานะคะ นิดาบอกว่า hello วิภา สวัสดีวิภา วิภาก็บอกว่า hello นิดา how are you ค่ะ สวัสดีนิดาสบายดีไหม นิดาบอกว่า fine thanks and you นักเรียนเห็นไหมคะว่าการถามกลับว่า and you เนี่ยจะเป็นการถามเพื่อเราอยากจะทราบว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยค่ะ สบายดีไหมนะคะ สบายดี ขอบคุณแล้วเธอล่ะ เห็นไหมคะ วิภาก็บอกว่า very well thank you สบายดีขอบคุณนะคะ นิดาบอกว่า I must go now bye bye สบายอ่าฉันต้องไปแล้วลาก่อน วิภาก็บอกว่า bye bye see you later ลาก่อนแล้วค่อยพบกันใหม่ ต่อมาตัวอย่างบทสนทนาแบบที่สองนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างนิดกับพิมพ์ นิดบอกว่า Good morning พิมพ์ สวัสดีพิมพ์ พิมพ์ก็บอกว่า Good morning นิดอ่าทักทายกันตอนเช้านะคะ How's everything สวัสดีนิดสบายดีไหม นิดก็บอกว่า I'm quite well thanks and you สบายดีขอบคุณแล้วเธอล่ะ เห็นไหมคะ มีการถามกลับอีกแล้วว่า and you นะคะ Great thanks สบายดีขอบคุณ I have to go now goodbye ฉันต้องไปแล้วลาก่อน Goodbye see you again ลาก่อนเจอกันใหม่นะ ตัวอย่างบทสนทนาแบบที่สามนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างพลอยกับวิชัยค่ะ พลอยบอกว่า Good morning วิชัย how are you สวัสดีวิชัย สบายดีไหม วิชัยก็บอกว่า Good morning พลอย I'm okay thanks and you นักเรียนสังเกตไหมคะว่าบทสนทนาที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยค่ะ จะมีคำว่า and you หมดเลย ก็คือเหมือนที่ครูบอกนะคะ มันเป็นมารยาทที่เราจะถามคู่สนทนาเรากลับไปนะคะว่าเขาเนี่ยสบายดีไหมนะคะ สวัสดีพลอย ผมสบายดีขอบคุณแล้วคุณล่ะ พลอยก็บอกว่า pretty good thank you สบายดีขอบคุณค่ะ อ่ะทีนี้พลอยบอกว่า well I must be going now nice to meet you วิชัย ฉันต้องไปแล้วค่ะ ยินดีที่ได้พบคุณค่ะ คุณวิชัย วิชัยก็บอกว่า nice to meet you too goodbye ยินดีที่ได้พบคุณเช่นกันลาก่อน นักเรียนขาคำว่า too นะคะ แปลว่าเช่นกัน เหมือนถ้านักเรียนบอกครูว่า nice to meet you ครูก็จะบอกไปว่า nice to meet you too เป็นการที่นักเรียนบอกครูว่านักเรียนยินดีที่ได้รู้จักกับครู ครูก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักกับนักเรียนเช่นกันนะคะอ่าทีนี้พลอยบอกว่า bye bye good luck ลาก่อนขอให้โชคดี เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน Greeting เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน Greeting Part ทรี การกล่าวลาไม่ยากเลยนะคะ เป็นประโยคที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยนะคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ See you next time เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ